RoV ห้า วี ห้า Day แจก skin Yan ถาวรยกเซิร์ฟ ลง rank เป็นตี้ ดาวไม่ลด ยืม skin เพื่อนได้ ฟรี item exclusive มากมาย
ยังไม่หมดนะ แจกฟรีฮีโร่ใหม่ชาลอตจากการ collab อีกด้วย
ทั้งหมดนี้เพียงแค่เข้าเกม ง่ายๆเลยมูฮ่าฮ่า
ห้ามพลาดกิจกรรมนี้นะครับ ผมเนี่ย main เรียวมะ กิจกรรมนี้ skin เรียวมะก็จะมาสมุไรที่ผมรอคอย
ตอนหน้าเราอาจจะหนีไม่ได้
<laughs> ไอ้โดนทำเสียงน่ากลัวไปวะ
ใครจะได้เป็นเอ่ย
ไอ้ตะวันแต่งตัวหัวสีขาวล้อเลียนใครปะเนี่ย เฮ้ยแมงมุมใครกันจะได้เป็นสไปเดอร์แมน พระเอกสไปเดอร์แมนคนต่อไป
จังหวะนี้ครับ
เดินไปหาใคร
ใครจะโดนแมงมุมตัด
เฮ้ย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 
ใครเป็นโดนแมงมุมกัดควาย
อะ
นั่นนั่นนั่น
ฮะ
อ้าว
อ้าว
ว้าย
กรรมนั้นตามสนองนะครับเมื่อกี้พี่แฮปบอกว่าแมงมุมอะไรนะ
ไหน
ควาย
นอน
ควายไหมนะเป็นควายจริงเลยครับโอ้ควายแปดขาโอ้ย
พี่แท้นะพี่แท้นะ
สีเหลืองกุญแจสีเหลืองว้าย
ตะวันพี่แท้พี่แท้
เขาปีนได้นะ
มาแล้วจ้า เออมันไปถึงไหนกันแล้ววะไอ้สองตัวเนี้ย
มาฮะ
กุญแจพี่แหละไปโดนไปโดนมากุญแจมากุญแจตรงนี้หน่อย เราต้องใช้
ไอ้พี่แท้ตามพี่
เออเออเออ
เอ้ยข้างหลังมีใครครับพี่
เอ๊ะเอ๊ะอ้าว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 
เออเออเออ
<laughs>
มันวิ่งยังไงวะ
เฮ้ยใครอะ
เออเออเออ
อะตามมาตามทันก็ตามมานะ
โอ้โหมันไวกันจังวะพวกนี้แมงมุมโคตรเสียเปรียบอ่ะ
ว้ายน่ากลัวจังเลยอะน่ากลัวจังเลย
เหมือนแบบ
ว้ายมาได้
<laughs>
อ้าวน่ากลัวจังเลยล่ะน้องน่ากลัวจังเลยล่ะน้องโอ้ยโอ้
สวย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 
โหไอ
สวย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 
FC จริงป่ะวะน้องน้อง FC จริงป่ะ
สวย FC สวยสวยสวย FC สวย
น้อง FC จริงป่ะเนี่ยโอ้โหแล้วดูมันล้อเลียนโอ้โห FC จริงเปล่าน้องน้องน้อง FC จริงป่ะเนี่ย
โอ้แล้วเราโอ้โหแล้วยืนหยาบเลยอย่างนี้
ว้ายตัวนี้อีกแล้ว
น้อง FC จริงป่ะเนี่ยน้อง น้องจะวนหรอ
นี่โดนจุกดิโดน เอฟซีจุก
น้องน้องจะวนหรอเอ้าเหยียบอันนี้ได้ไงวะ
อ้าวโดนจุกด้วย
พี่แท้โอ้ยพี่แท้
น้องจะวนหรอน้องจะวนกับพี่หรอ
โดนจุก
น้องน้อง FC จริงปะเนี่ย
โดน เอฟซีจุก
ไอตัวนี้ทำให้พี่แค้น
โดน เอฟ ซี จุกจังหวะนี้ยังไง
มันโปรป่ะวะ FC พี่มันโปรป่ะ
เออทำไมมันเดินทะลุอ่ะ
เออ เดินรู้อ่ะ
ทำไมมันเดินทะลุอ่ะ
อ๋อ มันโปรป่ะวะ เปลี่ยนเป้าหมาย
พี่แท้ <laughs> โคตรเตี้ยพี่แท้โคตรเตี้ย
มันเดินทะลุไม่ได้พี่แหน่
อ้าว
ทำไม
ตัวเอ๊ะ
มันโปรมันโปร
มันโอ้
มันโปร
โอ้
ชัดเลยน้อง
เอฟ ซี พี่แท้โป
ผมมี FC เป็นโปร
โอ
ดูแล้วยืนจ้องหน้าอือภูมิใจนักหลวน้องเฮ้ย
้
อ่าโปรเดินทำไมอ่าจะฉีดมันจะฉีดสเปรย์อย่าอย่า อะไร อะไรครับอะไรครับช่วยอะไรคุณไม่ได้แล้ว
มันอยู่แถวๆนี้แหละพี่แท้พี่แท้อยู่แถวๆนี้แหละผมรู้
เออได้ยินเสียงอยู่
กุญแจสีเหลืองอยู่ไหนวะจนหาหา
แกอยู่บนบ้านเลยแหละ
คือใส่กุญแจสีเหลือง
อยู่เอ้ย อยู่ข้างบนบ้านมั้งถ้าจำไม่ผิด
อ่าอยู่นี่เลย หากุญแจสีเหลือง ตัวนี้ตัวนี้ ระวังนะพี่เดินระวังเอ้ยเจอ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 มามามา
เจอหรอ
เจอแล้วเจอแล้ว
ผมจำได้ว่ากุญแจสีเหลืองจะต้องไปเปิดตรงตู้เซฟนะ
ไม่พี่แท้ก็อยู่บนบ้าน
เปิดเลยเปิดเลย อ๋อเหรอไม่มันมีทางทะลุนะทางซ้ายเห็นปะเปิดเปิดเลยเปิดเลย เปิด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 นี้ด้วยเปิดข้างล่างเปิดข้างล่าง เฮ้ย
มันไปอยู่ไหนกันวะ ไอ้ตัวนี้มันระแวงผมไอ้ตัวนี้มันระแวงผม
มุอะอะ
ไปแล้วจ้า
อ้าวมันไปถึงตรงนั้นแล้วเหรอ
ชนะแล้วครับ
บาย
โอ้โห โอ้โหดู
โอ้ โอ
โคตรบิ้นโคตรบิน
คืออะไรครับผมนั่งเรือหนีแล้ว
มินจัด
ยาฮู
แมงมุมมันเล่นเป็นปะวะ
ทำไมเหมือนแมงมุมอันนี้แมงมุมปล่อยให้หรือเปล่าครับเอา ทำไมอะไรแบบนั้นแมงมุม เอ เอฟ เค หรือเปล่าครับ
โอ้โหไอโดนมันไปอ่านคอมเมนต์ช่องไหนมาวะ
เหมือนแมงมุม เอ เอฟ เค อยู่ในบ้านเลยครับ
โอ้โห เอออย่าให้พี่ได้เออลองเป็นแมงมุมดูเล่นโคตรยากเอารอบนี้เอาจริงเลยใครได้เป็นควาย
ไม่เอาแล้วรอบเมื่อกี้คืออะไรครับ
ไม่นับ
ผมว่าตัวขาว
อ้าวไอตัวขาวเป็น
นาน
พี่จะหาสเปรย์
แต่คนนี้เล่นเก่งนะคนนี้คนนี้เล่นเก่งนะ
เออคนนี้คนนี้เล่นเก่งจริงพี่ยอมรับหาสเปรย์ก่อนเลยน้องไป
ตึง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 
เราสามคนอะ
ไปไปไป
ตึงตึง
หาสเปรย์ก่อนเลยพี่ขอเป็นหน่วยช่วยเหลือนะขอสเปรย์ขอสเปรย์
ไม่ครับคุณต้องมาช่วยกันทำนะ
<laughs> เฮ้ยแฉลงพี่เจอแฉลง
เอาไปงัดเลยพี่
งัดตรงไหนนะพี่จำไม่ได้
งัดตรงนั้นข้างหน้าน่ะ
ข้างหน้าครับข้างบน
ไอ้ตรงตู้เซฟอะพี่ข้างบนอ่ะเดี๋ยวผมจะเดินมาประตูเฮ้ย
ชีสีส้ม
บันไดพูดผิด
เรียบร้อย
มาเร็วมาเร็วมาแล้ว
สีแดงโอเค
เอาคีย์สีส้มมาเปิดตรงนี้นะครับใครมีคีย์สีส้มครับ
ได้ครับเป็นนึงครับ
มาแล้วอยู่หน้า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 ประตูพี่
ตรงไหนครับพี่ชาย
ตรงนี้ตรงนี้พี่ก็มาชั้นสองพี่กระโดดเอยพี่ยืนรอพี่ยืนรอ
แมงมุมมาแล้วพี่
ไหนแมงมุมแมงมุมหัวเหลี่ยมปะไอ้ตะวันขึ้นมา
บันไดบันได
ถือไม่ได้มีมุมอยู่
บันได
ว้ายไอ้ตะวันพี่ได้ประแจมาประแจใช้ที่ไหนวะ
มีซีโฟ
ปัจจัยใช้เอ่อห้องข้างล่างแป๊บนึง โอ๊ยชี้ไม่โดนชี้ไม่โดน
ซีโฟทำอะไรได้อะ
อ้าวงง
เฮ้ยโดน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 
ซีโฟจะทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ระเบิดเอาไว้ระเบิดพ่อ
อ่าซีโฟระเบิดข้างหน้าระเบิดข้างหน้าเอ้ยเราไอเอาไอประแจมาไขข้างหน้าก่อน
พี่มีประแจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตายไหม
ได้ยินเสียงคน
ช่วยหน่อย
ตายไหม
ตายโอ้โหมันดักหน้าประตูพี่
เฮ้ยกุญแจสีเขียว กุญแจสีเขียวโอเคไปต่อตามพี่ตามมาตามมาตามมา
มันเล่นเก่งอย่างไรตัวเนี้ยพี่มี
มันดัก
เอ้ยเอาประแจ
ประแจ
เอ้ยถือนี้ไปก่อนถือนี้ไปก่อนต้องใช้นี้ก่อน
เสียหลังหลังมันดักหน้า
อันนี้ก่อนเหรอ
อุ้ย
ประตู
มานี่มานี่มานี่นี่
เฮ้ยทางนี้ลงได้สวย
อ่าประแจสี
เฮ้ยตะวัน
นี่สเปรย์สเปรย์สเปรย์ อุ้ยชาร์จอยู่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 
ฉีดมัน พี่ต้องไปงัดไหนอ่ะ
อ่างั้นข้างหน้าข้างหน้า
สวย
จุกก่อนจุกก่อน
เออมันกลัวสเปรย์มันกลัวสเปรย์สเปรย์ปลอมสเปรย์ปลอมถ่านไอตะวันถ่านใช้ทำอะไร
ฐานเอาไว้ปลดล็อกข้างหน้า เฮ้ยเออปลดล็อกข้างขวาจะมีห้องนั้นอยู่เฮ้ยถูกสตันสวย
สวย
ไม่ตามมาตามมาพี่เอาฐานอยู่ไหน
ถ่านอยู่นี่
เดี๋ยวผมเปิดประตูให้แล้วพี่ก็ไปใส่ตรงนั้น นี่นี่นี่
อ้าวกุญแจเหลืองกุญแจเหลืองไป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 
สวย นี่นี่เอาไปหยิบอะไรให้ผม
เออได้ละพี่ได้กุญแจเหลือง
ตามมาตามมา มันจะดักเราปะ ดูกันดูกัน
พี่ได้ยินเสียงมันอยู่ข้างบนหัวเราเนี่ย
อยู่ข้างบนหัวเหรอ
เอ้ยไม่ใช่พี่อยู่ชั้นล่างพี่
เฮ้ยไม่โดนสองไง
เอ้ย
ผมมีแมงมุมอยู่
อย่าโกงดิวะ
มันมาแล้วมาแล้วระวังนะ
เฮ้ยเราหนีไม่ได้นะตะวัน
รีบเปิดรีบเปิดรีบเปิด มันมันมีทางนี้ทางนี้ตามมาตามมาตามมากันเปิดยังเปิดนี่เปิดกดคลิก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 
มันเปิดไม่ได้
คลิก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 
อ๋อได้ได้ได้ หยิบกุญแจพวกมา
คลิก
สวยออกได้แล้ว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 
ขึ้นก่อนขึ้นทางนี้ก่อน ขึ้นทางนี้ก่อน
บายบายจ้า
ขึ้นทางนี้ก่อน
บายบายจ้าบายบายจ้า
เฮ้ยรอรอพี่พี่แท้หยิบสเปรย์พี่แท้หยิบสเปรย์
ได้ได้ได้พี่เจอพี่จะทำเหมือนที่มันทำกับพี่ตาที่แล้ว
ไม่ ตัวนี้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 
มานี่ดิ
ไม่ต้องถือมั้ย
กดคลิกใช่ปะ
ใช่ใช่กดคลิกเฉยสวยเออ
เออ
เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้
ไม่
โดนนะ
เฮ้
เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่วะ
ยี่สิบวินะ
อันเดะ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 เดะเดะเดะ
กลัว
แง่
ลองให้อยากพี่อยากให้ไอ้ดนเป็นแมงมุมอ่ะน่าจะกากอ่ะอยากเห็นอ่ะ
มันไม่ไหว โอ้ยคุณมาดูถูกผม
แมงมุมวิ่งช้าขนาดนี้มันยังตายอ่ะตะวันคิดว่าไง
อืม
ได้ มาดักประตูครับ
สมพรปาก
อืม
<laughs> นี่ไงแมงมุมที่กากที่สุดในเกมได้ถือกำเนิดก็แล้ว
อ้าว
บดบดบดข้าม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 
ครับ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 
ผมจะไม่กดข้ามถ้าคุณดูหมิ่นผม
โอ้ยไอ้โดนข้าม
เฮ้ย
cutscene โคตรนานอ่ะ
โอ
ถ้าคุณดูหมิ่นผม้ผมจะไม่
เนี่ยบ๊อบมู
อา
กดข้าม
ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้
อ่าได้
มัว
โดนกดข้าม โอ้โหแมงมุมตัวนี้โหดว่ะไม่กดข้ามพี่ได้ประแจมาทำอะไรได้นะ
จะแจไปไข่ข้างล่าง
เฮ้ยได้เสียงแมงมุมอ่ะ ไอ้โดนอย่าเม้มดิไอ้โดนอย่าเม้มดิ
ผมไม่ได้เมมครับ
ประแจไขที่ไหนวะไอ้ตะวัน
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงพี่พี่เอากุญแจอะไรมา
ประแจประแจ
ปัจแจแป๊บนึงพี่ไปรอก่อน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 นะ พี่ต้องหาไอ้บันไดก่อนตอนนั้น
ตะวันช่วยพี่ทีไอ้โดนมันแขนนะมันเงียบเลยอ่ะมันเมียมอ่ะ
อะไรครับผมยังไม่ได้เมมเลยครับพี่
เมมจัด
พี่ไม่กล้าเล่นแล้วเนี่ย
แท้ อ้าวเป็นงั้นไป
ไม่กล้าเล่นเลยอะ
โอ้ ยังไม่ได้เมมเลยครับพี่
นี่เสียงแมงมุมอ่ะขยุ่มขยิ่มอ่ะ
ว้าย
ว้ายว้าย
แมงมุมพายุมหลังคา
แมงมุมทหารน่าเกลียดว่ะโยนพี่จุกหน่อยแล้วกันโดน
ไปพี่ได้
ช่วยนะช่วยนะช่วยนะช่วยดีช่วยดีช่วยดีสวยสวยไว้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 ไอ้โดน
การที่คุณทำแบบนี้
ไม่เอาดิโดน
ต้องหาซีโฟต้องหาบันไดต้องหาบันได
โดน
อ่ะอ่ะ
มันดักทุกทางเลยว่ะ
อุ้ย มูมูอะอะอะ เฮ้ย มันมีแมงมุมใหญ่มุมปะวะเปิดสิเปิดสิ
โอเค เคลียร์ก่อนเคลียร์แยกมุมกันครับตอนนี้
เคลียร์เคลียร์เลยตะวันเคลียร์เลย โอ้ยแมงมุมมันเต็มบ้านเลยอ่ะ
ซีโฟอยู่ไหน พี่ ต้องหา
ผมโปร
กำเนิดแมงมุมที่ควายที่สุด
พี่แท้
อ้า เออ
เฮ้ยฉีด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 
เออ เออ
ฉีดฉีดน้อง
ช่วยไม่ได้ช่วย
อู้
ฉีด
ไม่ได้พี่พี่
อู้
โอ้โห้
โอ พี่แท้พี่พี่แท้ไม่วิ่งอ่ะ
อือ มูอาอาอา
พี่นึกว่าแอบมุมที่จะรอดพี่หาไม่เจอ
มูอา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 
ตอนนี้ไอ้ดนอยู่ชั้นล่าง
แต่คือผมเป็นแมงมุมที่ฆ่าคนได้ละ
เออ
เฮลเฮลเฮลปิดประตูสิ ปิดประตูสิ เฮ้ยโดนโดน อ่าไม่ตาย
เฮ้ยมันรอดไอ้ตัวรอด
โอ้ยมันติดประตูอ่ะ ติดประตูมาเลยนี่
ว้ายช่วยดิ
เรียบร้อยเรียบร้อย ยืนดู ช่วยอะไรไม่ได้เว้ยแมงมุมตัวเนี้ย
โอ้ อ๋อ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 
นำได้กุญแจสีเหลืองละโดนโดนโดนไปดักในท่อไปรอในท่อเลยไปดักรอในท่อไปรอในท่อ เออเออเออ อย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็นตอนนี้มันยังไม่เห็นโดนไปรอในท่อเลยเออเออเออ
มูอะอะอะ
ไปรอตรงทางออกอะโดนไปรอตรงทางออกเออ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 ตรงเนี้ยตรงเนี้ยรอโดดลงมา ไม่รู้หรอกล้นแอบไปแอบไปกำลังหนึ่งสอง สามโดดมาแล้วโดดมาแล้ว
มูอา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 
อ้ำมา โอ้โคตรเกลียดเราดูหน้ามันโคตรทรมานอ่ะโอ้ดูหน้ามันทรมานอ่ะ
มูอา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  มูโอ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 